มาครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเชนมาตามสัญญาไว้นะครับพี่น้อง สัญญาหยังวะติ ปาดแนวใดล่ะฮะ โอ้ ทะลุเลย <laughs> นี่ ช่วงนี้มันจะแซ่บเพิ่นว่า เบิ่งครับ ดึงแบบนี้เลย น้ำจิ้มมะขามเปียกนะครับ เปรี้ยวหวาน สีเผ็ดๆจักหน่อย สวัสดีครับ มาครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเชนจัดให้แล้วนะครับ พอดีพ้อหมูหันครับพี่น้อง FC ขอมาดนแล้วครับ เนี่ยครับ หมูหันหนังกรอบ มีเทคนิคในการย่างอยู่บ่ครับ หรือจั่งใด
มีเทคนิคการเล่นไฟ
อ๋อ การเล่นไฟ
เล่นไฟมันเก่ง
เป็นคนไสเนาะครับ มาขายอยู่เนี่ย
อ๋อ ผมเป็นคนพิษณุโลกครับ
อ๋อ พิษณุโลก
ใช่ครับ แต่มาขายที่นี่
อ๋อ เพิ่นเป็นคนพิษณุโลกครับพี่น้อง ว่าเป็นคนนั่นแถวบ้านบ่แม่นนะครับ <laughs>
ใช่
ชื่อร้านนี่หยังบ่ครับ
นิวเยียร์หมูหันครับ ชื่อเพจ
เพจหยังก่อ
นิวเยียร์หมูหัน
นิวเยียร์หมูหัน
ใช่ครับ
นิวเยียร์หมูหันว่าซั่นเพิ่นว่าครับ เพิ่นมาตั้งขายอยู่นี่นะครับพี่น้อง ขายทุกมื้อแม่นบ่ครับ
ขายเฉพาะเทศกาลครับ ช่วงนี้
อ๋อ ช่วงเทศกาลอย่างเดียว
เทศกาลปีใหม่
ต้องมากินช่วงเทศกาล บ่าวเชนก็ว่าอยู่ครับพี่น้อง อยู่นี่แหละครับ ก่อนฮอดบ้านดอนหวายนะครับ อำนาจเจริญนะครับ ใกล้ๆกับโฮมฮับนี่แหละครับพี่น้อง กรอบแล้วบ่ครับ มันขึ้นอยู่กับการเร่งไฟแม่นบ่ บ่ซั่นก็ไหม้แม่นบ่ คันไฟแฮง
ใช่ครับ
ว่าอยู่ย่างเอาเองนี่มีแต่ดำนะ
ใช่ครับ ถ้าเกิดบางคนก็ย่างไม่เป็นก็จะไม่กรอบ
อ๋อ จะไม่กรอบ
ร้านเรา
ต้องเล่นไฟนะครับพี่น้อง เล่นไฟให้เป็นครับ ย่างหมูเพิ่นว่า นี่มีเทคนิคนะครับ นี่เบิ่งครับพี่น้อง แบบกรอบๆเลยนะครับ ยกโตไปเลยครับพี่น้อง เนี่ยครับ เพิ่นกำลังเฮ็ดให้บ่าวเชนอยู่นะครับ โอ้ ฟังเสียงครับพี่น้อง แต่ว่าฮอดบ้านจักสิกรอบส่ำนี่หรือบ่ <laughs> มันอาจจะเย็นก่อนจักหน่อยครับ แต่ว่าเพิ่นว่ากรอบแน่นอนครับ สัก 30 นาทีนี่จะกรอบอยู่เนาะ
กรอบครับ กรอบแน่นอน
ครับ นี่ สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับ กับบ่าวเชน เชนโซ้ย ชาแนลครับผม มาครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเชนมาตามสัญญาไว้นะครับพี่น้อง สัญญาหยังวะติ บ่าวเชนบอกว่าถ้าเพจเฟซบุ๊กนะครับ ครบ 100,000 ผู้ติดตาม เดี๋ยวบ่าวเชนจัดหมูหันหนังกรอบให้นะครับพี่น้อง เอฟซีเพิ่นขอมาหลายแล้ว <laughs> ครั้งแรกเลยนะครับ กินหมูหันเนี่ยครับ เบิ่งครับ ตัวใหญ่แฮงครับพี่น้อง พอดีไปพ้อ เบิ่งครับ กระดาษห่อก็บ่ได้เอาออก เอาฮองเลยนะครับพี่น้อง โอ้ย ตัวใหญ่ๆ มา ขอปาดซะก่อนครับพี่น้อง ฟังเสียงครับ ปาดแนวใดล่ะฮะ โอ้ ทะลุเลย <laughs> นี่ แบบนี้โลดครับพี่น้อง เอาทั้งนี้บ่บัด โอ้ แบบนี้ครับ เพิ่นว่าอยู่แถวช่วงนี้ครับ มันจะแซ่บ เดี๋ยวบ่าวเชนจะลองเบิ่ง ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีสู่คู่สู่คนนะครับ ที่คอยติดตาม คอยซัพพอร์ต คอยสนับสนุนบ่าวเชนนะครับ จากผู้ติดตาม 0 คนครับ จนมาฮอดนะครับ ตอนนี้ก็ 100,000 ผู้ติดตามแล้วครับ เอา สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยลูก
สวัสดีครับ
ไปทำอะไรมาทำไมเปียก
ไปเล่นน้ำมาครับ
เอาเลยครับ เบิ่งพ่อเฮ็ดให้
ชิมให้หน่อย
นี่ครับ หมูหันต้องกินหนังนะครับ หนังกรอบๆ เป็นไง แซ่บบ่ โอ้ เบิ่งครับ ฟังเสียงลูกกี้ยำ มาครับ แซ่บๆ นำบ่าวเชนครับ ส่วนแม่น้องลูกกี้ เพิ่นกินข้าวเฮาก็แล้วนะครับ เดี๋ยวจะแบ่งไว้ให้เพิ่นนะครับ พี่น้อง ชวนเพิ่นมานั่งนำ เพิ่นก็ว่าเอาเลยว่าซั่น <laughs> น้ำจิ้มจากร้านเพิ่นครับ เป็นหมูหันจากไสก็ พิษณุโลกนะครับ หมูหันพิษณุโลก แต่ว่าเพิ่นมาขายอยู่อำนาจครับ ช่วงเทศกาลนะครับ จัดเลยครับพี่น้อง ตื่นเต้น <laughs> ครั้งแรก โอ้ หนังกรอบแฮงครับ ช่วงนี้มันจะแซ่บเพิ่นว่า เบิ่งครับ ดึงแบบนี้เลย น้ำจิ้มมะขามเปียกนะครับ เปรี้ยวหวาน สีเผ็ดๆ จักหน่อย ข้าวเหนียวจักหน่อยครับพี่น้อง สุดยอดแซ่บอีหลีครับ มาเด้อแซ่บๆนำบ่าวเชนครับพี่น้อง ตัวใหญ่แฮงครับพี่น้องจนบ่เต็มกล้องนะครับ ลองเบิ่งเนื้อกันนะครับ หนังนี่สุดยอดแล้วล่ะครับหนังกรอบ นี่ขาโหลด โอ้ กรอบนอกนุ่มในครับเนื้อนุ่มๆนะครับพี่น้องหนังกรอบๆ กินยากจักหน่อยครับครั้งแรกครั้งแรก ขาเดียวนี่ก็อิ่มแล้วครับ จ่งหนังไว้เพิ่นนำครับพี่น้อง คันสิว่าบ่าวเชนกินแต่หนัง <laughs> หมูหันหม่องแซ่บมันก็อยู่นำหนังเนาะครับพี่น้อง แต่ส่วนเนื้อนี่ก็นุ่มๆนะครับ ต้องกินให้เบิด <laughs> มันเย็นล่ะ เย็นก็สิบ่ค่อยกรอบปานใดครับพี่น้อง แต่ว่าก็แซ่บของเพิ่นอยู่ครับพี่น้อง ครั้งแรกนะครับที่บ่าวเชนกินก็ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวสิแบ่งไว้ เอาไว้ให้น้องลูกกี้กับแม่นะครับ เหลือหลายครับพี่น้อง เหลือส่วนหัว ส่วนขาโอ้ยฟังเนี่ยนะครับ บ่าวเชนกินแต่ช่วงกลางนะครับ หนังกรอบๆ กรอบนอกนุ่มในครับพี่น้อง เอาได้แนวแซ่บๆมาฝากตอนพี่น้องนะครับ ตามคำสัญญาครับพี่น้อง บ่าวเชนจัดให้แล้วนะครับ ครั้งแรกเลยครับ แต่ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยครับพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอให้เอฟซีทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับ ขอให้สุขสม ร่ำรวย สำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผม สวัสดีครับ นี่นะครับ เพื่อมีผู้ใดอยากนะครับ ก็ตามบ่าวเชนมาได้นะครับ ร้านเพิ่นนะครับ โทรสั่งได้นะครับพี่น้อง อยู่บ้านดอนหวาย จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ